ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับมือวันที่16เนาะพี่น้อง16ตุลาคม2568ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง059 696ครับเลขล่างก็ออก61เนาะพี่น้องเนาะ เอาเลขหน้าเลขนั่นก็จดเอาได้พี่น้องเด้อ ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณ นะครับ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวงวดที่ผ่านมา สีใดเด้อพี่น้องเนาะนี่นะครับ16ตุลาคม2568เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับชุดวินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ126438ก็มีใน1661ในหันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับให้ เพิ่นไปเอาวิ่ง2กับ8นะครับ จับคู่กับลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับถ้าเบิ่งเลขในตารางเพิ่นเด้อพี่น้องเด้องวดนี้มาแล้วนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ1พฤศจิกายน ครับ เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวมาเบิ่งเลขในตารางเพิ่นนะพี่น้อง 8 5 4นะครับ9 7 0นะครับ มือขีดเราเรียกโปรแกรม ครับ584970นะพี่น้อง บ้านเพิ่นในวิ่ง บนล่างวิ่ง4กับ5พี่น้อง4กับ5เน้นที่5ครับ บางคนจับคู่พี่น้องแต่ว่าบางตัวอาจสิบ่มีในนี้ก็มีนะพี่น้องเด้อตามเพิ่นจับมาให้เนาะพี่น้อง มี4ครับ42 45 49นะครับ52 55 59นะครับ ก็พี่น้อง FC มักนั่นก็จับเอาได้อพี่น้องเด้อ ครับ มันนี่เลข3ตัวพี่น้อง852 3 359 642นะครับ นะครับเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อเลข3ตัว นะครับ ครับวันที่1เนาะพี่น้องเนาะ1 พฤศจิกายน 2568เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางกับ854970นะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่ง4กับ5เน้นที่5พี่น้อง เอา42 45 49 52 55 59เนาะพี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้พ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม